สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับหนุ่มไทบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาก้อยเนื้อครับพี่น้อง ก้อยหนอกนะ ให้พี่น้องมาใกล้ๆ ครับ ก้อยหนอกเนื้อนะพี่น้องเด้อ เนื้องัวครับ เครื่องปรุงก็มีหอม หอมซี่ ใบมะกรูด แล้วก็อิหยังหลายๆ อย่างเนาะ
หั่นใส่กันแล้วว่า
หั่นใส่กันเรียบร้อย ผักชีฝรั่งครับ แล้วก็เพี้ยครับ ตัวนี้ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ใส่ลงไปก่อนเลย
คนละตัว
เนี่ยมันขมๆ นี่ล่ะ
พันเอาแบบเลยบัด
เอ้ย คักแล้วนะ ใส่พริกลงไปครับพี่น้อง มา ตำนี่ล่ะ มันสิเผ็ด ข้าวคั่วลงไปหมดเลย นัวครับ น้ำปลา ตัวนี้ก้อยขมนะครับ บ่ได้ใส่บักนาว ก้อยขมตัวนี้ แล้วก็ใส่หอมที่เราซอยไว้ครับ ใส่ไปเลย เป็นไง
โอ้ สีย่องๆ เลย
ตัวเลย นะ ชิมลองดูเป็นแนวใด รสชาติ นี่เนาะ พอดี
พอดี พอดี พอดี
พอดีเลยครับ เยี่ยมเลย อ่ะ พร้อมเสิร์ฟบาดนี้
ครับผม ก้อย ก้อยใส่น้องกิน ก้อยหนอกงัว
พี่น้อง ชมเบิ่ง
มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับบาดนี้
กินตำบักหุ่งเด้อ
นี่มีก้อยบักพร้าว หนอกงัวครับ ก้อยหนอกงัว ตำบักหุ่ง ตำสั่วเนาะ แล้วก็ปิ้งปลา ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง มาแซ่บนำกันครับ หาพญามนจัดการ
คาราบาวมาเองมื้อนี้
มา
คาราบาวมาเอง ผมซื้อได้แล้วเนาะ
ขอบคุณเด้อ
คาราบาวมาเองครับมื้อนี้
หน่อย
ต้นตำรับเพิ่นมาเองเลยมื้อนี้คาราบาว
คาราบาว
เออ เราสดแล้วพ่อใหญ่อัน
เป็นไง ดีบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง รสชาติคือเก่า
หนอกงัวมันหนอกเมียเด้อ
แซ่บคือเก่า ตำบักหุ่งเพิ่น เก่าเก่า
มาพี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกันนะครับมื้อนี้
เที่ยงนำกัน เที่ยงนำกัน
มา ให้พี่น้องดูนี่ ก้อยหนอกงัว
ก้อยหนอกงัว คำบักใหญ่บักใหญ่
มันก้อย
จักละ จะก้อยยังบ่ก้อยนะพี่น้อง
เอ้ย โคน
แจ๋ว แจ๋ว
ดีขนาดครับ
ดีขนาด ดีขนาด
มาพี่น้องนะ
แซ่บๆ นำกัน แซ่บๆ นำกัน
พี่น้องกลุ่มเหนือกลุ่มใต้ มีกิน กินข้าวปลา
เยอะเด้อ เขา
ร่วมสดกันคุยกันยังขนาด
มาเบิ่งนะ เนี่ยมันแซ่บเด้อ
ฮะ แซ่บๆ นำกันนะพี่น้องเด้อ ช่วงเที่ยงครับมื้อนี้ ก้อยมะพร้าว แล้วก็ตำซั่วบักหุ่งครับพี่น้อง ปิ้งปลาค่อใหญ่ แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้
ก็สดแห้ง
ปลาค่อใหญ่
แซ่บ แซ่บ
นี่ปลาค่อใหญ่เนาะ รุ่น
ก็มาเก็บเอาหายบ้าน
สองรุ่น
เราก็ได้ปิ้งเป็นว่ากินมื้ออื่น
แซ่บ
ฮะ
กินของผัก
แซ่บขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย คักคักคักมานะ พ่อใหญ่มุ่นมักตำบักหุ่งตัวนี้ แต่เก่าก็ยังสดเอาสดเอาตัวนี้ คนบ่ปานใดบ่ เพิ่นเบื่อแล้วบ่นี่
มันบ่ได้
กินอยู่คืนนี่
มันบ่ได้
มันกินดูบ่
กินดูบ่
สงสัยกินดูคือ
กินงัวบ่ค่อยปานใด
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
งัว
ตำบักหุ่ง โอ้ ขายดีกันเนาะ ตำบักหุ่งเนาะ นี่ครับพี่น้อง อากาศร้อนๆ ก็หา อยากหากินนี่ล่ะ ตำบักหุ่งกิน
ไปทั่วทีป ไปทั่วทีป
ร้อนก็ตำบักหุ่ง เอ้ย คำนี้ อ้าว พี่น้อง เอ้า
พี่น้อง
เอ้ย พุ่นน่ะ เต็มคำเลย นะ แซ่บๆ กันพี่น้อง มื้อนี้
แซ่บ
ใส่ของมันสดใส่
เนี่ย เป็นบักนาว
ขายดีครับเนาะ ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งอึดหลายก็จะได้ปาดแบ่งกันพี่น้องเอ้ย หน่วยหนึ่งปาดแบ่งกัน
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
ขนมจีนเด้อ
มันแดงแล้วนี่
ช่วงนี้บักหุ่งก็ราคาแพง หน่วยหนึ่งส่ำแขนนี่ หน่วยละ 20 บาท
รู้จักราคาเพิ่นเนาะ
ราคาเพิ่น
ตลาดพุธ งานพุธได้ อันเมืองเขียวมาขาย เมืองเขียว